ในภาพนะฮะที่เห็นเสื้อเคนยานี่คือน้องไทเทนนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ยเรียกว่าเรียกว่าเกาะไปกับรุ่นพี่ได้อย่างสบายเลยนะ ก็อีกเป็นเป็นนักกีฬาระดับเยาวชนอีกคนหนึ่งที่ที่น่าน่าสนใจนะครับน่าติดตามชมเหมือนกันนะฮะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
คิปโชเติ้ลนะครับ เคนย่าน้อยนี่รู้สึกว่าจะเริ่มเรียกกันตั้งแต่ตอนที่ว่าไปแข่งที่เมืองกาญจน์แล้วพี่ตีพี่ตีเคนย่าครับร้านคลิปชุมบ้า Running Shop เป็นคนให้ข้อมือจากแท้ๆจากเคนย่ามา หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเรียกเคนย่าน้อย แล้วก็คิปโชเติ้ลเนี่ยรู้สึกว่าจะได้จากรายการวิ่งปลอดภัยไร้โควิดเมื่อปีที่แล้ว คือพี่ๆโฆษกก็จะแซวน้องเพราะน้องใส่เสื้อเคนย่าลงลงไปแข่งรายการนั้นเป็นครั้งแรก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิทวินอรุณศรี ชื่อเล่นชื่อไตเติ้ล อายุ สิบสอง ปีครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนศรีอภัยจังหวัดชุมพรครับ ผมเพิ่งวิ่งได้แค่หนึ่งปีกว่าๆครับ
Barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on.
ก่อนที่น้องเติ้ลจะมาออกกำลังกายเนี่ยน้องเติ้ลไม่ได้เริ่มต้นด้วยการวิ่งนะครับ แต่ว่าน้องเติ้ลเนี่ยเล่นกีฬาชนิดอื่นมาก่อนถูกไหมครับ อยากรู้ว่าก่อนหน้านี้น้องเติ้ลเล่นกีฬาชนิดไหน แล้วก็ทำไมเราถึงเปลี่ยนจากกีฬาชนิดนั้นมาเริ่มต้นวิ่ง
ได้ครับ ตอนแรกก็เล่นเล่นกีฬาเทควันโดมาได้ประมาณสี่ปีครับ แล้วก็อยากเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดครับ แต่ว่าเขาไม่รับโควต้าเทควันโดครับ ก็เลยหันมาวิ่งครับ แล้วก็ได้มาเจอกับโค้ชพี่อาร์มครับ แล้วก็โค้ชพี่อาร์มบอกว่าถ้าอยากจะเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดมีอยู่รายการหนึ่งสามารถเอาเกียรติบัตรไปเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดได้ครับ นั่นคือรายการเขาชะโงกครับ แล้วก็ตอนนั้นเหลือเวลาประมาณสี่เดือนครับ แล้วก็ ประสบความสำเร็จครับ ได้รางวัลอันดับที่สองครับ
ตอนแข่งเทควันโดเนี่ยฝีมือก็ไม่ธรรมดานะ ตอนแข่งเทควันโดได้รางวัลอะไรที่จำได้มีบ้างไหมครับ
รางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือรองแชมป์ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
อืมเห็นไหมครับ เล่นกีฬาอะไรก็เก่งซะทุกอย่างนะครับเอ่ออยากรู้นะครับว่าพอเปลี่ยนจากเทควันโดมาเป็นวิ่งเนี่ย ใจเราเนี่ยชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างเทควันโดกับวิ่ง
ชอบวิ่งครับ เพราะว่าตอนเรียนเทควันโดก็ มีรายการวิ่ง วิ่งพอมีจัดในจังหวัดก็วิ่งเกือบทุกรายการครับ แล้วก็ได้ติดอันดับเกือบทุกรายการครับ
อืม
ได้ถ้วยได้เงินรางวัลบางรายการครับ ก็เลยชอบวิ่งครับ
อืมก็ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าผลพลอยได้จากการวิ่งนะครับ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ วิ่งและได้รางวัลเราก็ทำให้เราอยากวิ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า นักวิ่งปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะวิ่งแล้วเขาจะต้องซ้อมหนึ่งปีสองปีสามปีเพื่อที่จะไปสู่ระดับแข่งขันหรือว่าได้รางวัลแต่น้องเติ้ลเนี่ยได้ดีกรีมาว่า วิ่งตั้งแต่ครั้งแรกก็ได้ถ้วยรางวัลเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับอยากรู้ทีนี้อยากรู้ว่าปัจจุบันน้องเติ้ลมีสถิติการวิ่งในแต่ละระยะเท่าไหร่บ้าง
ครับ หนึ่งกิโลก็จะวิ่งอยู่ที่สามนาทีจุดศูนย์เจ็ดวินาทีครับสามกิโลวิ่งสิบนาทีจุดศูนย์หนึ่งวินาทีครับส่วนห้ากิโลวิ่ง สิบแปดนาทีจุดศูนย์เจ็ดวินาทีครับ สิบเค วิ่งสามสิบเจ็ดนาทีจุดห้าแปดวินาทีครับส่วนฮาล์ฟมาราธอนวิ่งหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้าจุดสี่หกครับ
เรียกได้ว่าเป็นสถิติที่ผู้ใหญ่ยังทำไม่ได้เลยนะครับบางคนเรียกว่าโหดมากๆน้องเติ้ลนี่ต้องยอมรับเลยว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจจากน้องเติ้ลด้วยนะครับในการที่ผมเองเนี่ยมาเริ่มวิ่งก็คิดว่าน้องเติ้ลก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนได้ทีนี้นะครับเราทำความรู้จักน้องเติ้ลพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากว่าจะประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้นะครับมีใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังบ้างแล้วก็ใครที่คอยดูแลเรื่องเวลาการซ้อมต่างๆของน้องเติ้ลนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับ
กับพ่อครับ
คุณพ่อของน้องไตเติ้ลนะครับ
เติ้ล
Easy Run น้องเติ้ลนี่เพจอะไรครับ
มาวันนี้ easy run กี่แปดกิโล pace เท่าไหร่ วันนี้เพิ่ง jog เอ่อ easy run เสร็จพอดีอะน้องเติ้ลแปดกิโล
สี่ศูนย์เก้าครับ
ครับ Easy Run น้องเติ้ลเพจสี่ศูนย์เก้านะครับ <laughs> อย่าไป Easy ตามนะครับ
<laughs>
ก็วันนี้โปรแกรมอะไรนะครับ
วันนี้เป็นโปรแกรมสบายๆครับ
ของน้องเติ้ล
ของผมก็สิบกิโล
สิบกิโลครับสบายๆ
สบายๆใช่เป็นโปรแกรม
ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
easy อะเพิ่งหลังหลังจากลง interval เมื่อเช้ามา
โอเค
ก็เลยมาวิ่ง pace สี่กว่าๆ
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ระหว่างที่น้องเติ้ลไปฝึกซ้อมนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณพ่อของน้องไตเติ้ลนะครับน้องเติ้ลเนี่ยอย่างที่รู้ดีอายุสิบสองปีนะครับก็ยังศึกษาอยู่นะครับตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศรีอภัยจะต้องมีทั้งการเรียนและก็การฝึกซ้อมทีนี้อยากรู้ครับว่าคุณพ่อเป็นคนจัดการเวลาให้น้องหรือว่าน้องสามารถช่วยเหลือตัวเองในเรื่องไหนได้บ้างในการบริหารเวลาที่สำคัญน้องเติ้ลเนี่ยซ้อมสองมื้อเลยนะครับต่อหนึ่งวันอาทิตย์หนึ่งก็ซ้อมเรียกว่าสิบ สิบเอ็ดมื้อใช่ไหมครับสิบมื้อนะครับ
สิบสองมื้อครับสิบสอง
เพราะฉะนั้นจะต้องมีการดูแลเวลาที่ค่อนข้างดีอยากรู้ว่าส่วนนี้คุณพ่อช่วยดูแลอย่างไรบ้าง
มีช่วงแรกๆนะครับที่ผมจะเป็นคนบริหารจัดการตั้งนาฬิกาปลุกให้น้องปลุกน้องมาซ้อมแต่ช่วงหลังๆนะครับก็คือเขาจะรู้ตัวตัวเองอยู่แล้วว่าเขาต้องนอนกี่โมงตื่นกี่โมงพี่อาร์มนัดซ้อมกี่โมง ถ้าสมมุติพี่อาร์มนัดซ้อมตีห้าตีสี่ครึ่งเดี๋ยวตื่นแล้วจัดการบริหารจัดการตัวเอง แล้วก็จะเรียกผม ผมก็จะ ขับรถเป็นคนขับรถพามาส่ง แล้วก็ซ้อม ส่วนมากตอนนี้นะครับก็คือมีความรับผิดชอบสูง รับผิดชอบตัวเองได้ครับ
พูดถึงการฝึกซ้อมนะครับแน่นอนน้องเติ้ลเนี่ยเป็นคนที่วิ่งครั้งแรกก็ได้รางวัลเลยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านน้องเติ้ลเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยถ้วยรางวัลมากมายแต่ทีนี้อยากถามคุณพ่อครับว่า รางวัลที่คุณพ่อประทับใจที่น้องเติ้ลได้รับมาเนี่ยหรือประสบการณ์ในการวิ่งอะไรก็ได้ที่คุณพ่อประทับใจเกี่ยวกับน้องเติ้ลมีอะไรบ้างครับ
เออเดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่ผมสมัครเอ่อน้องน้องวิ่งครั้งแรกเลยตั้งแต่ลงวิ่งครั้งแรกเลยว่า ครั้งแรกอ่ะ ย่าสมัครเอาไว้แล้วไม่ได้ไปวิ่งก็เลยว่าใช้เติ้ลไปวิ่งแทนให้หน่อยทางทางที่เติ้ลเพิ่งจะแข่งเทควันโดเสร็จและเช้าอีกวันหนึ่งก็คือต้องไปแข่งวิ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี รายการนั้นผู้จัดเดินมาถามว่าน้องต้องต้องการแข่งชิงเงินรางวัลหรือชิงถ้วย เติ้ลตอนนั้นเติ้ลอยากได้ถ้วยมากอยากจะเก็บเป็น story เป็น เป็นถ้วยเยอะๆในในความคิดเด็กตอนนั้นเติ้ลบอกว่าชิงถ้วยพอชิงถ้วยทีนี้มันต้องอยู่ในรุ่นอายุ ฝ่ายจัดบอกโอเคนะเติ้ลบอกโอเคครับก็ครั้งแรก วิ่งรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้าปีรู้สึกว่าครั้งยี่สิบห้าปีเลยนะ
สำคัญเลย
ได้ที่ได้ที่สามครับ นั่นแหละ
ครั้งแรก
นั่นน่ะคือครั้งแรกเลยแล้วก็ไตเติ้ลเนี่ยจะเป็นเด็กที่ลงแข่งผมพาไปแข่งทั่วหมด จะไม่เคยพลาดรางวัลเลย จะเป็นการปีนอายุตลอด สิบห้าปีสิบแปดปียี่สิบปีอะไรเงี้ยที่คือที่ว่ารุ่นรุ่นอายุรุ่นแรกของรายการที่เวลาเวลาจัดแข่งอะไตเติ้ลจะไม่เคยพลาดเลยจะติดหนึ่งถึงห้าตลอด เนี่ยมันก็แปลกเหมือนกันนะตั้งแต่ตั้งแต่วิ่งลงแข่งมาไตเติ้ลไม่เคยพลาดเลยสักรายการเดียว
น้องเติ้ลก็อายุสิบสองปีแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ฝีมือก็พัฒนา เรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะครับในวงการนักวิ่งก็เป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเป้าหมายในอนาคตเนี่ยคุณพ่อเริ่มวางแผนหรือยังครับว่า ในอนาคตจะเป็นไปในทิศทางใด
ตอนนี้ผมวางเป้าว่า คือต้องการให้เขามีผลงานพอร์ต ที่จะที่จะต่อยอดของเขาในการต่อม.ปลายอาจจะไปเรียนกรุงเทพ หรือ แต่เขาอยากเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร
อืมครับ
แต่แต่การติวหนังสือเขาไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มที่แต่ผมก็ว่าจะใช้ตัวเนี้ยใช้ใช้กีฬาเนี่ยแหละครับเป็นเป็นเป็นตัวช่วยในการผลักดันเขา
ครับ
แต่คือมองเป้าอะครับผมก็มองเป้าว่าตอนนี้พี่ที่โค้ชพี่อาร์มวางวางเป้าไว้ให้ก็คือกีฬาเยาวชนน้องต้องน้องต้องติดได้เหรียญเยาวชนสักครั้งหนึ่งเพื่อต่อยอดไปในระดับ ยุวชนทีมชาติ เป้าตอนนี้คือเราเราไม่ได้ตั้งไว้สูง คือไปเป็นช็อตช็อตช็อตครับทีละขั้นครับ
ทีละขั้นนะครับ
ก็คือเป้าหมายสูงสุดก็อยากจะให้น้องรับราชการช่วยเหลือตัวเองได้แค่นั้นเอง ทางบ้านก็คือแบ่งเบาภาระทางบ้านได้ครับ
ได้ข่าวมาว่าเอ่อเป็นเด็กที่ผู้ใหญ่เอ็นดูครับ ไม่ว่าใครก็อยากจะสนับสนุนนะครับ เนื่องจากน้องเติ้ลเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมีวินัยนะครับ หลายๆ คนก็คงมองเห็นนะครับว่าสามารถผลักดันได้นะครับ ซึ่งก็อยากจะถามพ่อครับว่าตอนนี้มีใครเป็นผู้สนับสนุนน้องเติ้ลบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ้อมหรือเรื่องอาหารการกินนะครับ หรือเรื่องทั่วๆไปนะครับ ว่ามีใครที่คอยอยู่เบื้องหลัง
เรื่องสปอนเซอร์นี่เข้าเยอะนะครับน้องไตเติ้ลนี่เข้ามาเยอะมาก เอ่ออันดับแรกเลย ก็ต้องเอ่อทำให้น้องหัวใจพองโต ก็คือ Nike Thailand
ไนกี้นะครับ
Nike Thailand อ่ะผมตอบตรงนี้เลยมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าน้องเติ้ลได้ Nike ได้ยังไง ใครติดต่อให้หรืออะไรยังไง ไตเติ้ลใช้เวลาซ้อมอยู่กับพี่อาร์มที่นี่ครับ และ Nike Thailand ก็บอกว่าเขาติดตามดูน้องทางโลกออนไลน์จนเออเห็นซ้อมสม่ำเสมอ ก็เลยอยากจะดูแลน้องนั่นแหละครับคือผู้สนับสนุนที่ทำให้ไตเติ้ลคือหัวใจพองโตแล้วก็ทุ่มเทกับการซ้อมมากครับแล้วก็มีเจลเพิ่มพลังงานของพี่บาสแท็บทูเอเนจีเจลนะครับที่ support ส่งมาให้น้องดูดูแลน้องตลอดใช้ในการฝึกซ้อมและแข่งขันนะครับแล้วก็น้ำดื่มโพคารี่สเวตนะครับก็ได้ส่งน้ำดื่มมาดูแลน้องไว้ให้น้องทานตอนดื่มตอนซ้อม มีผู้สนับสนุนจากร้านอุบลรันเนอร์ครับ ยู บี Runner เจ๊กับเฮียแกก็เอ็นดูน้องครับก็คือส่งเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรให้น้องใช้เนอร์รันนิ่งกาญจนบุรีนะครับแล้วก็จะมีร้านพี่อั๋นสปอร์ตกาญจนบุรีครับที่คอย support เสื้อซ้อมส่งมาให้ในทีมร้านไทเกอร์สปอร์ตเขาน้อยกาญจนบุรีนะครับเอ่อพ่อโด่งเมืองกาญพี่ขุนเดชกับท่านรองนุ้ยที่เป็นตำรวจอยู่ที่กรุงเทพก็ส่งกำลังใจดูแลน้องตลอดเวลาเข้ากรุงเทพหรืออะไรเงี้ยจะมีคนดูแลตลอดป่าไม้กับแม่อ๋อมนะครับที่เมืองนนท์ก็จะเป็นคล้ายๆพ่อกับแม่บุญธรรมเลยตามไปรับน้องไตเติ้ลถึงเขาชะโงกเลยบอกว่ามารับเป็นลูกบุญธรรมครับแล้วก็ดูแลน้องมาตลอดเอ่อให้เขาเรียกอะไรทุนการศึกษาดูแลทุกอย่างนะครับพี่ตีพี่ตีเคนย่านะครับเจ้าของร้านคลิปชุมบ้ารันนิ่งช็อปนะครับที่คอยส่งรองเท้าใหม่ๆเสื้อผ้าอีลิทต่างๆนะครับมาให้น้องใส่แล้วก็พี่เบนพี่ตั้มบริษัทไทยแลนด์ไตลีกนะครับที่เป็นกำลังใจให้น้องอยู่ตอนนี้ช่วยผลักดันน้องอยู่ครับต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็พี่แซนนะครับเพจนักวิ่งมีหนวดนะครับก็เป็นคนบริหารจัดการให้น้องได้ขึ้นไปวิ่งในการรายการไอ้อะไรนะวิ่งปลอดภัยไร้โควิดซีซั่นสองนะครับพี่แซมเป็นคนจัดการติดต่อมาจัดการสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี อีกหลายๆหลายๆคนเลย
ครับ
บางทีอาจจะเอ่ยเอ่ยไม่หมดนะครับ คือคือ
โหเยอะมาก
คือใครที่ มีส่วน ดูแลน้องไตเติ้ลน่ะ
สนับ
ครับ
สนับสนุนครับ
คือนั่นเป็น
เป็นกำลังใจที่ดีครับ
ผมใช่เป็นกำลังใจที่ดีเลยครับให้น้องไตเติ้ลแล้วก็ กำลังใจต่างๆที่ส่งมาทุกช่องทางเลย
ครับ
นะครับน้องไตเติ้ลรับรู้หมด นะครับ ก็ฝากขอบคุณแทนน้องด้วยที่นี่แล้วก็ฝากติดตามผลงานน้องเรื่อยๆนะครับ ครับ
แล้วก็คนสุดท้ายนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือคนที่เรียกว่าอยู่กับน้องเติ้ลทุกการฝึกซ้อมนะครับนั่นก็คือ โค้ชอาร์มนะครับ
ครับ
ครับก็ให้ป๋าพูดถึงโค้ชอาร์มหน่อยนะครับว่าโค้ชอาร์มมีส่วนช่วยน้องไตเติ้ลอย่างไรบ้างนะครับ
แปลกนะครับโค้ชอาร์มกับไตเติ้ลแปลกมากคุณมอส
ครับ
เออ ถ้าพี่อาร์มบอกว่าไตเติ้ลวิ่งได้ ไตเติ้ลก็วิ่งได้ถ้าพี่อาร์มบอกว่ายังวิ่งไม่ได้ก็คือยังวิ่งไม่ได้ พี่อาร์มนี่คือ คล้ายๆดูแลทุกอย่างเลยดูแลทั้งกระทั่งเสียงหายใจ ลมหายใจ คือดูแลแบบใกล้ชิดมากให้ให้คอร์ดแบบว่าคือผม ทีแรกผมไม่เชื่อนะผมก็เฮ้ยใช่เหรอวะ จนเออพอมาเห็นคือเรื่องฝึกการฝึกซ้อมนี่คือปล่อยให้พี่อาร์มเลย พี่อาร์มคนเดียวไม่ใช่ครับก็ยังมีครอบครัวพี่อาร์ม ครอบครัวพี่อาร์มทั้งครอบครัวเลยพี่ฟ้าที่คอย ที่คอยช่วยกันผลักดันช่วยกันลากช่วยกันซ้อมช่วยกันดูแลให้คำแนะนำน้องเติ้ลต่างๆนานา ครับ บุคคลเหล่านี้คือถ้า รวมถึงสปอนเซอร์ที่กล่าวไปเบื้องต้นเอ่อก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ครอบครัวพี่อาร์มเนี่ยถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ก็จะไม่ไม่มีน้องเติ้ลแน่นอนผมเชื่อ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่า เอ่อ น้องเติ้ล เชื่อและศรัทธา ในตัวโค้ชอาร์มด้วยเลย เลยพัฒนาได้ไว ครับ คือซื่อสัตย์กับโปรแกรมนะครับก็เลยพัฒนาได้ไว
ก็สุดท้ายนะครับก็เดี๋ยว จะไปดูการฝึกซ้อมของน้องเติ้ลวันนี้นะครับฝากป๋านะครับบอกช่องทางติดตามน้องไตเติ้ลหน่อยครับว่าถ้าพี่ๆเขาอยากติดตามน้องไตเติ้ลสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
Facebook นะครับหลักๆก็คือวิทวินอรุณศรีนะครับ ภาษาอังกฤษเลย
ครับ
วิทวินอรุณศรีแล้วก็จะเป็น แฟนเพจนะครับเป็นเพจของน้องไตเติ้ล เอ่อวิทวินอรุณศรีแฟนเพจนะครับแล้วก็ ไอ จี จะเป็น วิทวินสองสาม running นะครับ แล้วก็จะมีผลงานน้องอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ไปถ่ายเอาไว้
ครับ
น้องไป ได้รับเลือกจากเอ่อ กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติครับไปถ่าย ไปถ่ายโฆษณาเป็น พี่ไอซ์ชยุทธ คงประสิทธิ์ เอ่อนักวิ่งฮีโร่ เหรียญทอง สองร้อยเมตรทีมชาติไทยครับ น้องไปถ่ายเป็นตอนเด็กเอาไว้ ทีแรกก็จะ on air แล้วครับแล้วก็คือซีเกมมหกรรมซีเกมมันเลื่อนเห็นเห็นทีมงานแจ้งมาว่าน่าจะ on air ช่วงก่อนซีเกมเนี่ยเร็วๆนี้ครับฝากติดตามผลงานน้องได้ครับ
ครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามน้องไตเติ้ลนะครับ มีผลงานให้ชมทุกวันแน่นอนนะครับ เพราะว่าน้องก็ซ้อมบ่อยนะครับ ติดตามได้เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากลุกขึ้นไปวิ่งนะครับ บางวันผมขี้เกียจวิ่งเนี่ยผมตื่นมา Facebook น้องไตเติ้ลเนี่ยไลฟ์สดแล้ววิ่งตีสี่ตีห้าทำให้เราเห็นปุ๊บเราก็ต้องลุกไปวิ่งเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณคุณพ่อน้องไตเติ้ลนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่มาให้ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่าน้องไตเติ้ลฝึกซ้อมอย่างไรนะครับ กินอยู่อย่างไร ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูการฝึกซ้อมของน้องไตเติ้ลต่อนะครับ สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เริ่มนะครับ มามาเดินกับพี่อาร์
Finding life along the way.
พูดได้เลย
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชอาร์มนะครับ โค้ชน้องไตเติ้ลนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึง โปรแกรมซ้อมของน้องไตเติ้ลนะครับ เจ็ดวันทำอะไรบ้าง เอ่อเอานี้ก็เอาคร่าวๆก่อนแล้วกัน คร่าวๆคือวันจันทร์ก็จะเป็นพวก easy run พวก jog สบายๆสามสิบนาทีสี่สิบนาที เพื่อ สร้างความคุ้นเคยความ เอ่อครับความคุ้นเคยเกี่ยวกับเวลา ก็วันอังคารนี่จะเป็น interval กันแล้วแต่อีกว่าโปรแกรมการแข่งขันแข่งระยะไหน นะครับ ก็วันพุธจะเป็น เอ่อบางอาทิตย์ก็จะเป็นพวก easy easy เลยชั่วโมงหนึ่งสบายๆ หรือบางอาทิตย์ก็จะเป็นพวก tempo นะ tempo ก็ของเต้นก็อยู่ประมาณหกเจ็ดแปดประมาณนี้ไม่เกินนี้ แต่ว่า pace มันก็จะเร็วกว่าแข่งนิดนึง ก็ใช้ประมาณ pace สามสี่ศูนย์ ถึงสามสี่ห้าประมาณนี้ ส่วนวันพฤหัสนี่จะเป็น bodyweight แต่ jog แต่ก่อนจะไป bodyweight นี่ก็จะเป็น เป็นโปรแกรม jog ก่อน สามสิบสี่สิบ นาที แล้วก็ไป bodyweight ช่วงแขนขา หน้าท้องกล้ามหลังพวกนี้ วันส่วนวันศุกร์นี่จะเป็นถ้าวันพฤหัสเราเล่นเยอะวันศุกร์จะไม่ลงคอร์ด เป็นมาอาทิตย์อีก ถ้าเป็นอาทิตย์อื่นก็เป็นลง interval เหมือนกันมาอาทิตย์ไม่ลงมาอาทิตย์ลงก็แล้วแต่อีก นะครับส่วนวันเสาร์ จะเป็นสบายๆหรือไม่ก็พักไปเลยทั้งวัน ส่วนวันอาทิตย์นี่จะเป็น long run ไม่ long run ก็ test สองอย่างครับไม่ long run ก็ test สองอย่างเนี้ยประมาณนี้คร่าวๆของน้องไตเติ้ล
Easy Run น้องเติ้ลนี่เพจอะไรครับ
มาวันนี้ easy run กี่แปดกิโล pace เท่าไหร่ วันนี้เพิ่ง jog เอ่อ easy run เสร็จพอดีน้องเติ้ลแปดกิโล
เกต สี่ศูนย์เก้าครับ
ครับ Easy Run น้องเติ้ลเพจสี่ศูนย์เก้านะครับ <laughs> อย่าไป Easy ตามนะครับ
<laughs>
ก็วันนี้โปรแกรมอะไรนะครับ
วันนี้เป็นโปรแกรมสบายๆครับของผมก็สิบกิโลสบายๆใช่เป็นโปรแกรม
ของน้องเติ้ล สิบกิโลครับ สบายๆ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
easy เพิ่งหลังหลังจากลง interval เมื่อเช้ามา
โอเค
ก็เลยมาวิ่ง pace สี่กว่าๆ
ครับ
ฝากเป็นกำลัง ฝากเป็นกำลังใจให้ผมและช่องนักวิ่งมีกล้ามด้วยครับ ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
Finding life along the way, melodies we haven't played.